นี่ครับ อืม ขี้กระเดียน ตัวใหญ่ๆด้วยครับนี่ เป็นตา คิดว่ากวางมันกับคนนี่ซ้ำใด กองติดๆกันได้ครับโอเค ครับมองหันเอาจ้อหน่อยนะครับเอาไปขาย
ใหญ่แฮงโคตรใหญ่ใหญ่เลย
ไปโอ้โซ่ด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวไป
เป็นยาง
โอ้เน่ากับมีเสียดายแต่ก็ว่าเป็นยังครับก็ถือว่าโอเค นี่ บิ๊กๆเลย สวัสดีครับอยู่กับบ่าวกูไกลแล้วกะ แม่น้องอลิศในช่องอีสานบ้านคอย มื้อนี้เฮาสิพามาหยังครับ
กู้มันค่ะ
ครับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิพาพี่น้องมากู้มันเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็อยู่กับไฮยายบึ้งไปบ่เสียเวลาไปติดตามรับชมกันเลยครับไป เอาจักหน่อย
เขาบ่ได้เห็นเลยเนี่ย แสงมันหลาย
นี่ครับ
ดันแอวจักหน่อยเยินว่าช่วงนี้
ครับ นัก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของดิน
สามสิบเปอร์เซ็นต์คนเดียว
แอน มึงเอาปุ๊รถที่สองน่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของดิน มันก็หกสิบแต่ดินเนี่ยสี่สิบเลยล่ะ หน่อยๆไปเจ็ด แต่ถ้าแปะหมื่นเนาะเงินนะป๊อด แต่ดิน
แฮงโอ้ได้ ว่าได้เงินหลาย
หมื่นกว่าสองหมื่นนี่แหละ ไอ้หอบเรามันเอาคนงานคือเห็นขี่รถมาหนีอยู่ไปทางไหนบัว
เห็นส่วนกันเข้าบ้านเลยเด้
พอเด้อ
อืมโอเค ก็บ่าวกุ๊กไก่ก็ถอนไปเนาะครับเนาะ แม่อลิศก็ ฟันหัวมันนำก้นครับ ซอยกันสองแฮงแข็งขัน เอ่อ นอกจาก บ่าวกุ๊กไก่อยากนำเสนอว่าหัวมันใหญ่หรือว่าหัวมันน้อย สิ่งที่บ่าวกุ๊กไก่อยากนำเสนอให้พี่น้องเราได้เห็น พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ ความอุดมสมบูรณ์ของดินครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ขี้กระเดียน ตัวใหญ่ๆเด้อครับนี่ เป็นตะวันซ้อนนี่แหละครับ ดินที่สมบูรณ์ อันนี้เป็นตัวชี้วัดได้อีก ตัวชี้วัดหนึ่งนะครับเนาะว่าดินเขามีความอุดมสมบูรณ์บ่นะครับไป ตัวช่วยพ้นดิน แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่น้องได้เห็นก็คือ วิถีในการเฮ็ดเกษตรของเราเนาะครับ บ่าวกุ๊กไก่เองก็พยายามพึ่งพาเจ้าของ ให้ได้หลายที่สุดครับ นี่ ถ้าเว้า อีกอย่างหนึ่งก็คือ แฮ่งเรา บ่พึ่งพาเจ้าของต้นทุนการผลิตของเราแฮ่งสิสูงขึ้นครับพี่น้อง อันนี้ พ่อเลาเอามันไปขายอยู่เนาะครับเนาะ เลาทันได้กลับมาบ่าวกุ๊กไก่กับแม่น้องอลิศก็ซอยกันครับ สองแรงแข่งขัน แม้เราเฮ็ดสองคนเราก็บ่ท้อแท้ใจครับ เราก็ค่อยเฮ็ดไป บ่าวกุ๊กไก่ก็ถอนไป แม่อลิศก็ฟันนำก้นนะครับ เฮ็ด เต็มกำลังความสามารถเท่าที่เราสิเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ อืม ค่อยเฮ็ดไป เงินที่เราได้มาเราก็ได้เหลือเก็บเหลือออมเนาะครับเนาะ เป็นความมั่นคงในชีวิตของเราต่อไป ถ้าเกิดว่าเงินได้มาปุ๊บ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ต้องหมดไปกับต้นทุน ในการเก็บเกี่ยวมันก็บ่ไหวครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่รวมถึงต้นทุนในการปลูก การเสียหญ้าใส่ปุ๋ย และอื่นๆนะครับ มันก็สิมีประโยชน์หยังล่ะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดไปแล้วมันบ่เหลือเงินเก็บ บ่เหลือเฮ็ดไปเสียปีเสียเดือนซื่อๆ เอาก็ฝากพี่น้องไว้เป็นแง่คิด ถ้าพี่น้องเฮ็ดนำได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าพี่น้องเฮ็ดนำบ่ได้ บ่าวกุ๊กไก่ก็บ่ได้ว่าเนาะครับ ก็เบิ่งบ่าวกุ๊กไก่เฮ็ดไปเพลินๆไปก็ได้ครับ อืม บางคนก็สุขภาพบ่เอื้ออำนวยเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากัน อันนี้พ่อกับน้องโฟกัสก็มาแล้วนี่ ได้ซอยแรงกันมากขึ้นครับ เอา บุกบุกบุก อ่า อันนี้ก็ บ่าวกุ๊กไก่ก็ดึงไปได้แล้วครับคล้องหนึ่งนี่คล้องหนึ่ง คล้องหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยคล้องย่อยหกคล้องย่อยนะครับเนาะก็เป็นคล้องใหญ่คล้องหนึ่ง กองมันก็เฮ็ดโจโก้อยู่แล้วพี่น้องเลยคักคัก นี่ ก็ นี่ครับกองมัน เอ้ย แต่ก็มีเนาเนี่ยเนาะครับเนาะเพราะว่าฝนตกมา อันนี้ก็ ตกต่อเนื่องมาก็ แห้งเนี่ยแล้วก็บ่แห้งเนี่ยแต่ว่าตกมัดมือมัดคืนมานี่ก็เดือนหนึงนะครับพี่น้อง เดือนหนึ่งเต็มเต็ม อืม นี่ครับกองมันของหนึ่งโอ้ได้หลายครับโจโก้ ทางเมียอดีต แห่งกองใหญ่ครับ โฟกัส มานั่งกับกองมันให้พี่น้องคนเบิ่งกันนะ ก็จะได้เห็นภาพว่ากองมันใหญ่ส่ำใด <laughs> เออนั่งมองกลางเขากลางนี่ เออเขา เออ นี่ครับ คิดว่ากองมันกับคนนี่ส่ำใด กองที่ติดกันได้ครับโอเค นี่ โฟกัสกันดูครับ นี่แหละครับฝึก ฝึกแต่น้อยสอนเขาจังใดใหญ่ใหญ่ขึ้นมาก็ เขาก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับพี่น้อง สอนให้เขาสู่งาน ให้จักมีความอดทน ใหญ่ขึ้นเขาก็จะเป็น ทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศต่อไปเนาะครับเนาะ อืม หักลูกแพงหลานให้สอนเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่แม่นหักลูกแพงหลานให้เขานอนอยู่เฮียนซื่อๆบาดยามนั้นผันจมว่าสอนสอนบ่เอาสอนบ่ฟัง เออแม่นแล้วเจ้าของบ่ได้สอนเขาแต่น้อย บาดเขาใหญ่มาเขาก็ ไปซึมซับเอา วิถีชีวิตอีกแบบนึง ทั้งดีแน่บ่บ่ดีแน่เนาะครับเนาะ เออตอนนี้ ไม้อ่อนนะครับมันยังดัดได้ลูกหลานยังให้ได้ดีก็สอนเรา นี่ของมัน ที่ที่เลยครับ ขอนยากปะ หึ ขอนยากปะ ยากบ่
พอค่ะ
กัดเขียวบ่เลยครับ
นุ่มก้นน้ำค่ะ
หัวมันใหญ่ รวมพลัง อันนี้ก็ ที่ว่ามองหันเอาจ้อหน่อยนะครับเอาไปขาย
ใหญ่แห้งโคตรใหญ่ใหญ่เลย
ไปโอ้โซ่ด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้ไป
เป็นยาง
โอ้เน่าก็มีเสียดายแต่ก็ว่าเป็นยังครับก็ถือว่าโอเค นี่ บิ๊กๆเลยครับ นี่นี่เอาเอาเงานี่เห็นว่าไงนี่ แม่งเกษตรศาสตร์บ่นี่
เนี่ย
นี่นี่เงานี่อยากเห็นเงานี่ นี่คักซ้ำใด เบิ่งเงานี่แล้วพี่น้อง นี่ เออ ขาดเลย โอ้สุดยอดนัก นักขี้ตุ่ม <laughs> เออ
เอาเด้อกัดเอาเด้อเอาเด้อ
อืม หัวได้ขาดน้ำเอาให้หมดครับพี่น้อง
เงินหลายเด้
ส่วนสิเฮ็ดได้นี่บ่แม่นเลี้ยงง่ายเลย นี่ บัดแล้วเฮาก็สิ พ่ออั่นเอาต้องมองที่เฮาฟันลำใบบ่ให้เอาอีกบ่
โอ้ยเอาไปหมดเลย
บ่หมายถึงว่ากู้เพิ่มอีกบ่รถนี่น่ะ เฮ็ดจังได วางแผนเบื้องต้น
ซื้อเอาซื้อคนพุ่นล่ะ
อ๋อก็สิ
เฮีย
เอาเอาซื้อนะครับเนาะเอาซื้อตัวนี้ไปเพราะมีบางส่วนที่เฮาทันได้ ไอ้ฟันลำไปขายเนาะครับเนาะ ก็มีบางส่วน ก็ว่าสิเอาตัดตรงไปนะครับพี่น้องตัดตรงไป ก็ได้ทำใดก็เอาไปเนาะครับเนาะเพราะว่า
ฮะ
นี่
อันนี้คือบ่เอาน่ะ
ได้ทำใดก็เอาไปเพราะว่า ดินมันลมพี่น้องเอาไปหลายๆรถติดลมก็ ยากอีก ขนาดถ้าเจ้าขึ้นมันอยู่ให้ถ้าเจ้ารถรถเปล่านะครับรถเปล่ารถขีบซื่อๆก็ยังติดลมครับพี่น้อง คิดเบิ่งเอาว่าดินมัน อ่อนใดที่ปานใด อืม ถ้าถ้าว่าถ้าให้รถไถเขาให้ได้ จะมาไถเอาหัวนี่โว้ยบ่ต้องสืบครับเป็นยางหมดล่ะเน่าเป็นยางหมดบ่เหลือหยังเลย เอาสำหรับวิดีโอนี้มันสิยาวเกินไปพี่น้อง ก็สิ
ตีนน่ะ
อีก
ต้นอยู่ตีนนั่นน่ะ
มาต่ออี พี สองนะครับเนาะบาทเฮามาเบิ่งเฮาอันขนขึ้นรถ ไปมันสิเป็นจังได ไปขายแล้วกับผลประกอบการเฮาสิได้จักตันได้เงินจักบาท นี่นะครับ ไปเจอกัน อี พี สองครับ